ที่กรุงโรมประเทศอิตาลีนะครับมีน้ำพุหนึ่งที่ชื่อว่า Trevi ซึ่งใน 1 ปีน้ำพุนี้จะมีเหรียญถูกโยนลงไปถึงปีละ 1.7 ล้านเหรียญหรือ 50 กว่าล้านบาทเลยทีเดียว และเหตุผลที่คนไปโยนเหรียญที่นี่ก็เพราะมีความเชื่อว่าถ้าเราโยนเหรียญลงไปในน้ำพุนี้เราจะไปพบรักที่กรุงโรมและก็แต่งงานอย่างมีความสุขอยู่ที่นั่นโรแมนติกมากเลยใช่ไหมล่ะนี่แหละก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่มีคนมากกว่า 10 ล้านคนต่อปีไปโยนเหรียญที่น้ำพุนี้ทั้งหมดก็เพื่อให้ได้ผอชาวอิตาลีเซ็กซี่เซ็กซี่ยังไงก็ตามนะครับในเมื่อน้ำพุเนี้ยมีเงินเยอะขนาดนี้มันไปไหนหมดล่ะผมเลยขอแนะนำคนนี้ก่อนเลย Roberto Cercelleta เขาเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เข้าไปในน้ำพุเพื่อไปเก็บเงินครั้งหนึ่งเป็นพันๆเหรียญทำให้เขาอ่ะเคยถูกจับหลายครั้งแต่ Roberto นะก็เชื่อว่าในฐานะประชาชนโรมันเขามีสิทธิ์ที่จะเอาเหรียญพวกนี้ไปและเขายังเคยทำการประท้วงคนเดียวด้วยว่าเขาควรที่จะเข้าไปเก็บเหรียญได้และเรื่องทั้งหมดเนี้ยทำให้เขาโด่งดังมากๆในกรุงโรมจนเมื่อเขาเสียชีวิตในปี 2013 เรื่องราวของเขาก็ถูกตีพิมพ์ในนิวยอร์กไทมส์ทำให้เขากลายเป็นตำนานเลยและเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนไปท่องเที่ยวที่น้ำพุนี้เป็นจำนวนมากยังไงก็ตามนะครับเอาจริงๆแล้วอ่ะเงินที่เหลือทั้งหมดจะถูกบริจาคโดยกรุงโรมให้กับการกุศลของแคทอลิกที่ชื่อว่าคาริตัสเพื่อช่วยเหลือคนยากไร้ในประเทศอิตาลี